สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชญา จีนาพันธุ์ ชื่อเล่นชื่อทีด้า เลขที่ สอง ห้องม หนึ่งทับเก้าค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดถึงอาชีพในอนาคตของหนูค่ะ อาชีพในอนาคตของหนูนะคะ ก็คือนักฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวนั่นเองค่ะ ปัจจุบันโลกของเรานะคะ ก็มีพื้นที่รกร้างนะคะ แล้วก็ในอนาคตหนูก็คิดว่าจะมีแนวโน้มที่จะมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ รวมถึงนะคะ การมีการแข่งขันในชีวิตประจำวันนะคะ สูงขึ้น ซึ่งก็อาจจะทำให้เราเกิดความเครียดได้ค่ะ หนูจึงคิดว่านะคะ การมีพื้นที่สีเขียวบนโลกนี้เนี่ย นอกจากจะทำให้ลดโลกร้อนแล้วก็มลพิษนะคะ เรายังจะทำให้คนเราจิตใจสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายด้วยค่ะ ส่วนเครื่องมือนะคะในการประกอบอาชีพของหนูนะคะ ก็คือคอร์สบรรยายอบรมค่ะ เรื่องพื้นที่สีเขียว เพื่อผู้เข้าร่วมนะคะ จะได้เข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์หรือว่าผลดีที่จะได้รับนะคะ จากการฟื้นฟูพื้นที่ที่ว่างรกร้างมากขึ้นค่ะ รวมถึงก็มีบุคลากรนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญ ความสามารถนะคะ ในด้านการเกษตร การจัดการสัตว์ป่า แล้วก็วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม มาจัดการแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติม เรื่องการทำให้พื้นที่รกร้างเป็นพื้นที่สีเขียวน่าอยู่นั่นเองค่ะ ด้วยหนูนะคะคิดว่าการที่โลกของเราเนี่ยเป็นสีเขียวนะคะ หรือว่ามีธรรมชาติมากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้มนุษย์อย่างพวกเรานะคะ มีชีวิตนะคะได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ